นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำโกวิลที่สอง นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขณะนี้วิวฮูเนสเป็นตัวนำปราจีนบุรีเป็นตัวที่สอง ดากอนบัดดี้ที่สามลิลลี่ที่สี่ขวัญใจพี่วิบที่ห้า ต่อไปเป็นโกวิล ที่โคบายสามปราจีนบุรีเป็นตัวนำ วิฟูเนสเป็นตัวที่สอง ดากอนบัดดี้ที่สามลิลลี่ที่สี่ขวัญใจ จันฉายที่สี่ โอวิลที่ห้าที่โค้งไปสองทางตรง ปราจีนบุรีเป็นตัว ปราจีนบุรีเป็นตัวนำ นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำโกวิลที่สอง นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำ โกวิลที่สองขวัญใจพี่วิบที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้วิวฮูเนสเป็นตัวนำปราจีนบุรีเป็นตัวที่สอง ดากอนบัดดี้ที่สามลิลลี่ที่สี่ขวัญใจพี่วิบที่ห้า ต่อไปเป็นโกวิล ที่โคบายสามปราจีนบุรีเป็นตัวนำ วิฟูเนสเป็นตัวที่สอง ดากอนบัดดี้ที่สามลิลลี่ที่สี่ขวัญใจ จันฉายที่สี่ โอวิลที่ห้าที่โค้งไปสองทางตรง ปราจีนบุรีเป็นตัว ปราจีนบุรีเป็นตัวนำ นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำโกวิลที่สอง นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำ โกวิลที่สองขวัญใจพี่วิบที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้วิวฮูเนสเป็นตัวนำปราจีนบุรีเป็นตัวที่สอง ดากอนบัดดี้ที่สามลิลลี่ที่สี่ขวัญใจพี่วิบที่ห้า ต่อไปเป็นโกวิล ที่โค้งไปสามปราจีนบุรีเป็นตัวนำวิฟูเนสเป็นตัวที่สอง ดากอนบัดดี้ที่สามลิลลี่ที่สี่ขวัญใจ จันฉายที่สี่ โอวิลที่ห้าที่โค้งไปสองออกทางตรง ปราจีนบุรีเป็นตัว ปราจีนบุรีเป็นตัวนำ นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำโกวิลที่สอง นี่ปราจีนบุรีเป็นตัวนำ โกวิลที่สองขวัญใจพี่วิบที่สาม